ดีจ้าทุกคนรู้ไหมเอ่ยน่องไก่ ที่วันนี้เจซี่ซื้อจะมาทำเมนูอะไรมาดูกันเลยจ้า น่องไก่วันนี้เจซี่ซื้อมาจากห้างสรรพสินค้า ใช้น่องหนึ่งก็พอละจ้ากินกันสองคน หั่นน่องไก่ของเราเป็นชิ้นเล็กๆพอดีคำ ไซส์ประมาณนี้ก็ perfect สวยเลยนะจ๊ะ วัตถุดิบอื่นที่เราต้องเตรียมก็มีกระเทียมบุบบุบบุบ แล้วก็ขิงซอย ตามมาด้วยต้นหอมจ้ะ แล้วก็เห็ดของเราเห็ดชนิดไหนก็ได้นะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ในกระทะเตรียมน้ำมัน พอน้ำมันเริ่มร้อน เราก็ใส่ไก่ของเราลงไปผัดเลยจ้า วิธีผัดไก่ให้เนื้อให้หนังมันเด้งๆก่อน ตอนปรุงอ่ะมันจะอร่อยมากเลย นี่เห็นไหมหนังมันก็เริ่มจะเด้งๆขึ้นมาแบบนี้แล้ว หนังเด้งๆตึงๆขอบอกเลยนะ ตอนต้มน่ะ อร่อยสุดๆเลย ตอนนี้เราก็ใส่กระเทียม กับขิงของเราลงไปได้เลยจ้ะ ขั้นตอนนี้ก็ง่ายละผัดให้หอมไปก่อนเลย พอกลิ่นหอมได้ที่แล้ว เราค่อยเติมน้ำลงไปเลยจ้ะ ประมาณ ห้าร้อยมิลลิลิตร ตามมาด้วยเห็ดของเรา ปรุงรสด้วย ซอสหอยนางรม เกลือ แล้วก็ผัดให้เข้ากันเลยจ้ะ อัตราส่วนทุกอย่างจะเขียนไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะจ๊ะ ปิดฝาไว้ผัดไปประมาณต้มไปประมาณ ยี่สิบ นาที ไก่ของเราก็เริ่มจะสุกชิมรสชาติกันก่อนนะ ถ้ารสชาติโอเคแล้วเราค่อยใส่ ต้นหอมของเราลงไปได้เลยจ้า แล้วก็ผัดให้เข้ากันแค่นี้ก็เตรียมเสิร์ฟได้แล้ว ขอบอกเลยนะเมนูนี้ทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วยจ้า ทั้งประหยัดทั้งง่ายมื้อใหม่ก็ทำได้